เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับ อยู่กับผมเอง เอ็กซ์ ดี จากช่อง XDStudio เช่นเคยก็ยังอยู่ใน Anime Last Stand เช่นเคยนะครับผม ตอนนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครเอ่อที่ผมเพิ่งได้ buff กิจมาเมื่อตอนเริ่มอัปเดตนะครับนั่นก็คือยามาโตะนะครับผม ตัวละครยามาโตะเป็นตัวละครเอ่อ Celestial นะครับผม ตัวละครยามาโตะหาได้จาก raid ล่าสุดของ One Piece เลยนะครับผม ก็หากันนะครับ ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่งหรือเปล่าไม่รู้ครับ เอาจริงผมได้ buff แดงแบบงงๆนะครับ ก็ที่จริงก็จะหา Overlord หรือไม่ก็อวตารมาเล่นนะครับ อ่ะส่วน blessing ของยามาโตะก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม ก็อืมไม่เท่เลยนะครับ อ่ะสำหรับยามาโตะเดี๋ยวเรามาดู footage การรีวิวตัวละครแล้วก็ passive นะครับถ้าเกิดผมอธิบาย passive งงไปหรืออธิบายผิดก็ขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมผมไม่ได้เก่งกิจขนาดนั้นเนาะ ตัวละครยามาโตะเป็นตัวละครธาตุน้ำนะค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ สองพัน นะครับผม ก็วางปุ๊บ เฮ้ หนึ่งวิตีทีเหรอ แต่เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ผมว่ามันแปลกๆละ ผมจำได้ว่าตอนที่ผมเล่นแรกๆ มันเป็นก้อนเมฆแล้วมันไม่ได้ตีแบบนี้เนี่ยครับ คือผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์ดูนะแต่ ผมจำได้ว่ามันไม่ใช่เอฟเฟกต์สายฟ้านะ เนี่ยคุณผู้ชมผมไม่ได้โกหกไว้เนี่ย และนี่คืออะไร เขาไปทันปรับตอนไหนวะ <laughs> มันมีเกมตอนที่มัน shutdown ไปไหมผมไม่ได้รู้เลย แต่เอฟเฟกต์ยามาโตะสวยนะ เป็นตัวเอ่อ Celestial ที่แอนิเมชันสวยชิบหาย แต่เออทำไมถึงไม่เป็นก้อนเมฆอ่ะ มันเป็นก้อนเมฆแบบเดิมได้ปะอย่างน้อยก็เป็นตัว sup อ่ะ อันนี้เป็นสายฟ้าแล้วมัน มันก็ทำให้ slow ลงขึ้นนะ แต่มันมันไม่ work อ่ะ มัน damage จะเบาลงด้วยนะครับเนี่ย อ่ะ อ่ะ เปลี่ยนใหม่ช่วย อ่ะ จริงๆด้วยครับคุณผู้ชม มันเบาลงแต่มันตีเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มี passive สายฟ้าติดมานะครับผม ซึ่งสายฟ้าทำอะไรได้ผมก็ไม่รู้นะครับ ใช่ครับ damage หายไปเออห้าร้อยกว่า เอ็ม เลยนะครับ แต่แลกกับการที่ตีเร็วขึ้นนะครับ อันนั้นตีสิบวิตีที อืม แบบไหนดีกว่าผมก็ไม่รู้นะครับ แต่เขาไปปรับตอนไหนผมไม่ทราบนะครับจริงๆ สำหรับตัวละครยามาโตะนะครับ มันไปเปลี่ยนตอนไหนวะ <laughs> เดี๋ยวนะ ไอ้ช่างมันนะครับสำหรับตัวละครยามาโตะผมก็ buff แดงเหมือนเดิมนะครับ แต่มันมันจะถูกปรับจริงๆก็แหละ อ่ะ ตัวละครยามาโตะเดี๋ยวเรามาดูกันที่แอนิเมชันก็ประมาณนี้แล้วก็ passive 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 แป๊บนึง อ่ะ วางใหม่ ขั้นแรก เออไม่ใช่ละผมว่ามันไม่ใช่ละ มันถูกปรับจริงครับ คือตัวแรกอ่ะมันวางปุ๊บมันก็ติดก้อนเมฆนะครับ ผมแอบมองอยู่ว่ามันอาจจะเป็นตัวละครที่ดีเพราะมันตี sup นะ เพราะเกิดมันเป็นก้อนเมฆจริงเนาะ อ่ะ passive โอกอด อ๋อ passive ยาวจัดๆเลยนะครับ เริ่มจากอันแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ เออผมไม่เข้าใจอ่ะ มันบอกว่ามันจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะตีเอ่อไอฟิชเชอร์แล้วก็ติดตีติด stun ของธาตุน้ำนะครับ หากเรามีมอสเออมีทีมเรามีธาตุน้ำเยอะ มันจะตีอีกแบบหนึ่งนะครับ อันแรกนะ โอ้ย เยอะเกิน แล้วก็มีโอกาสอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าถ้าเรามีธาตุแสงเยอะนะครับ มันจะแปลงร่างอีกร่างหนึ่ง อะไรไม่รู้ครับ ไม่เข้าใจ หรือว่าเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าผมมีธาตุแสงเยอะหรอ มันก็เลยตีแบบนี้หรอ หรือว่าร่างที่ผมเล่น อันนั้นมันเป็นร่างที่เราเล่นแล้วมีธาตุกระจายกัน เพราะว่าตอนที่ผมเล่นมันเป็นธาตุกระจายนะ แต่รอบนี้ผมมีธาตุแสงเยอะมากๆนะครับ มีธาตุไฟแค่ตัวเดียวเอง เอาเป็นว่าผมไม่เข้าใจว่ะสำหรับยามาโตะนี่ passive คือยาวเกิน ขี้เกียจอ่านละลายหูลายตา เพราะว่าผมไม่น่าจะได้หยิบมาเล่นหรอก แต่ผมจะลองไปเล่นอีกครั้งในตอนที่เรามีธาตุน้ำเยอะๆนะ ผมจะดูว่าไอ้ skill ข้างล่างมันจะเปลี่ยนเป็นธาตุเมฆไหม ถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลว่ามันถูกปรับจริงๆนะครับ คือรอบนี้ผมมีธาตุแสงเยอะมันแปลงร่างอีกร่างหนึ่งนะครับ เห็นเขาว่ามาตาม passive นะครับผม นะครับสำหรับตัวละครยามาโตะ buff กิจอืม อันนี้ก็ตีบีกว่า สองร้อย เอ็ม ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ ผมมองว่ามันก็โอเคครับ ซอยยิกๆ สองร้อย เอ็ม เนาะ แต่ถ้ามันซอยยิกๆเยอะกว่านี้แบบอิจิโกะมันก็จะเก่งกว่านี้นะผม อิจิโกะแม่งก็ตีประมาณนี้ครับ แต่แม่งตีเป็น B เลยเนาะ แต่ละครตัวนี้ก็ อืม แพงไปหน่อยนะ สองพัน แต่ได้แค่นี้ก็ ก็ไม่ได้แย่ครับ แต่เอาจริงอันเก่าดีกว่า